ในอดีต ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงและพาหนะสำคัญของคนบ้านน้ำทรัพย์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ชนิดไปไหนมาไหนต้องใช้ม้า ต่อมาถนนหนทางสะดวก การคมนาคมเข้าถึง บทบาทม้าลดน้อยลง คนเลี้ยงม้าก็น้อยลงจนเกือบหายไปจากชุมชน
การขี่ในวันนี้เราจะสอนเรื่องการพื้นฐานของการขี่และการเข้าหาม้า การเข้าหาม้าเราจะรู้ได้ไงว่าม้าเชื่องไม่เชื่อง ม้าจะยอมรับเราไหมนะครับคือลักษณะของหูให้ดูที่หู การนั่งม้าตัวจะต้องตรงตลอดนะครับ ไหล่สะโพกส้นเท้าจะต้องตรงกันเมื่อม้าเดินให้เอ็นไปข้างหลังนิดเดียวนะครับเราเราถึงจะสั่งม้าเดินการวิ่งเช่นเดียวกัน สมาธิเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในการ control ม้าเนี่ย อ่านั่นแหละเออถูกต้องมันไม่จำเป็นว่ามือเราจะต้องอยู่ข้างหลังเสมอไปเมื่อม้ามันเดินออกเราก็ดึงเข้ามาแค่นั้นเองแต่หลัก
กลุ่มเลี้ยงม้าบ้านน้ำทรัพย์ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
คือเป็นกิจกรรมทำยามว่างเพื่อว่าให้เด็ก
หลังผู้นำชุมชนสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน
เยาวชนที่อยู่ต่างคนต่างอยู่ในหมู่บ้าน
มารวมกลุ่มทำกิจกรรมเพื่อลดปัญหายาเสพติด ปัญหาสำคัญของชุมชน
เริ่มต้นก็คือเป็นกิจกรรมทำยามว่างเพื่อว่าให้เด็กเนี่ยเยาวชนที่อยู่ต่างคนต่างอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมารวมเป็นกลุ่มให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่บ้าน ของเยาวชนรุ่นพี่ก็คือรุ่นผมจะเป็นชุดแรกๆ
เด็กบ้านน้ำทรัพย์หัดขี่ม้ากันตั้งแต่วัยอนุบาล โดยมีครูฝึกผู้เชี่ยวชาญและพี่เลี้ยงดูแลใกล้ชิด
ครั้งแรกเลยนะครับอยู่บนหลังม้าเป็นครึ่งค่อนชั่วโมง ขี่ไม่ดีม้าไม่หยุดครูไม่ให้ลงครับ
ขี่ไม่ดีม้าไม่หยุดครูไม่ให้ลง
ม้าครูไม่ให้ม้าหยุดเนี่ยครูก็จะไล่อยู่เนี่ยจนกว่าจะทรงตัวหยุด
อันนี้คือวิธีการไล่อันนี้
ผมพาไปหาครูครับ
อ๋อครับโอเคครับไปครับ <laughs> ลงนี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
พอดีเมื่อกี้ผมคุยพี่ต้องแล้วบอกว่าถ้าอยากจะมาขี่ม้าเริ่มต้นเลยอย่างเงี้ย
นะครับ
คือเคยเคยเคยสัมผัสมาบ้างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบ
การขี่ม้านะครับคือเราต้องรู้จักม้าก่อนเรารู้จักเรื่องสายพันธุ์ม้านิสัยของม้านะครับอย่าลืมว่าสัญชาตญาณของเขาคือม้าม้าเนี่ยเขาวิ่งอยู่แล้วแต่ทำยังไงให้ม้ามันเดินแล้วก็เชื่อฟังเรื่องคำสั่งของเรา
อันนี้อันนี้ลงมานี่น้องๆน้องๆนี่คือเป็นลูกศิษย์
อันนี้เป็นครับอันนี้จะเป็นนักกีฬาม้ากระโดดม้าหรือม้าข้ามเครื่องพอดีของเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับพวกอาชาบำบัดด้วยแล้วก็สอนเล็กๆน้อยๆการฝึก
เมื่อชุมชนเปิดตัวเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวหรือ Green Carbon Village
นะครับ ก่อนขึ้นม้าเราก็บำบัดกันสักหน่อยคือการลูบ ขึ้นม้า
กลุ่มเลี้ยงม้าและการฝึกสอนขี่ม้าก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
ขึ้น ยังปุ๊บขยับมาข้างหน้าเลย ขยับไปหลังอ่าอย่าไปเกร็งขานะครับปล่อยสบายๆถ้าเราเซปุ๊บขาเราก็ดันออกไว้ครับเข่าปิดเมื่อในเมื่อเราทักษะของคำสั่งได้แล้ว เราเตรียมเอาขาใส่โกนเลยครับ พี่เลี้ยงเดินตามไป ฮะ โอ้แต้ม เอ็นตัวไปหลังครับเอ็นตัวไปหลังขาดันขายังงอ
ขี่ม้าเนี่ยผมว่า
อ่า
ใจก่อนหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยสมาธิต้องมาสมาธิสูงมากในการที่จะขึ้นม้าครับ
เรียบ <coughs> ท่าน มือต้องกด
เพราะว่าม้ามันมีหน้าที่ของมันอยู่แล้วไปของมันอยู่แล้วแต่เราอ่ะเราจะทำยังไงที่จะควบคุมตัวเองและก็ควบคุมเขา
เอาบังคับเรา ไปกับเขาให้ได้ ขาอย่างงอนะครับถ้าม้าวิ่งขาเราต้องดันไว้
ให้ไปตามเส้นทางที่เราอยากจะไปได้ ครับขอบคุณครูมากครับ